คือถามหน่อยทุกคนมีใครเป็นเหมือนเรามั่งทุกวันนี้มือถือตัวเองคือมีรูปศิลปินหรือรูปคนอื่น เยอะกว่ารูปตัวเองอีก โดยเฉพาะสมัยเรียนนะคือมีแต่รูปเพื่อน รูปตัวเองไม่มี และที่สำคัญในฐานะเคยเป็นติ่งเก่ามาก่อน เผื่อมีคนอยากรู้ว่าติ่งวงอะไรวันวันครับ รูปศิลปินนี่คือแบบอันดับหนึ่ง คือเลื่อนๆเจอรูปใช่ป่ะแล้วก็กด save ซึ่งบางทีก็คุ้นรูปนี้มากไม่รู้ว่า save หรือยัง save ซ้ำกันไว้ก่อน พอมาดูอ้าว save ซ้ำเนี่ยเลยยังมาถามทุกคนครับว่ามีใครเป็นเหมือนเราบ้าง เพราะทุกวันนี้ก็เป็นแถมคือตัวเนี้ยคือรูปคนอื่นนะคือแคปมาทำคอนเทนต์ครับ เยอะมากทำให้ความจำเต็มครับ แล้วก็ต้องมานั่งลบรูป ซึ่งคือไม่ได้อยากลบรูปนี้ แต่ก็จำเป็นต้องลบเพราะว่าเครื่องไปต่อไม่ไหว แต่วันนี้นั้นเราพบทางสว่างครับ ไม่ต้องมานั่งลบรูปอีกต่อไป แอปนี้ช่วยได้ครับผม TeraBox เป็นแอปสำรองข้อมูลครับผมซึ่งให้ความจุหนึ่งเทราไบต์เยอะไปไหนเอาไปเก็บอะไรก่อน นั่นเป็นข้อดีครับผมทำให้เราไม่ต้องลบรูปออก ก็อัปโหลดลงไปเลยสิคะอัพไปเลยครับผมเซฟซ้ำขนาดไหนก็อยู่ แนะนำครับผม